กับผมธีรชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครูต่างๆไม่ใช่คนเหรอครับแล้วเขาเอาเงินที่ไหนครับสวัสดิการก็มีลาก็ไม่ได้ทหารเอาปืนมาจี้และแก้ทั้งฉบับล้มทั้งฉบับทำไมไม่โวยวายบ้างครับคนกรุงเทพส่วนกลางจะไปรู้ปัญหาของท้องถิ่นได้อย่างไรและบังคับให้เขาเป็นและยัดเยียดสิ่งที่เขาไม่อยากจะเป็นให้เป็นได้กฎหมายอย่างนี้ไม่เคยนึกถึงประชาชนไม่อิงประชาชนและตำรวจจะรับใช้ประชาชนได้อย่างไรผมไม่เห็นว่าพระราชกำหนดฉบับนี้สามารถช่วยชีวิต SME ได้เลยมีแต่ซ้ำเติมถ้าผิดใครทำผิดรับสินบนก็ต้องเป็นไปตามนั้นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใหญ่โตอะไรก็แล้วแต่ จึงสามารถอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในรัฐบาลชุดนี้ได้ เรื่องที่ผมอธิบายก็คือเรื่องแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนสิ่งที่ท่านธรรมนัสปกปิดนั้นเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจระดับโลกนั่นก็คือท่านเคยเป็นผู้ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกว่าด้วยกระทำผิดกฎหมายยาเสพติดในความผิดฐานผู้นำเข้าหรือผู้ค้า